BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงาน Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max นะคะกำลังไฟ เจ็ดสิบแปด วัตต์ค่ะ พร้อมด้วยกรอบไฟวงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลนะคะ และ Blue Devil Eye นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ